ก่อน
ห้ามยกอย่างนี้ไม่ได้ยกเหล้า
ยกไม่ได้มันเป็นสมุนไพรแท้ๆมายังตะกร้าเรามายัง
เขาไม่ได้ยกนี่ เขาบอกเขาไม่ได้ยกเขาไม่ได้พูดว่าเขายกนี่
เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อนชิม
พี่พี่เขากำลังแก้นี่อยู่พอดีมันติด affiliate
เคาะก่อนเปิด
อ๋อมันเป็นรสที่ทุกคนมันแพงขึ้นเพราะว่าไอตัวเนี้ยมันผสมวิตามินซีสูงกับโคคิวเทนเนาะ ตัวเนี้ยมันผสมลูทีน มันผสมลูทีนลงไปเนาะ
มันหอมมาก
และตัวเนี้ย ผสมกลูแคนคือ ถูกมากสามบาทกดไปเถอะมันมามันมายังเอ่ย
เหมือนเขาน่าจะจำกัดแค่คนละสองเซตนะคะ
จำกัดแค่บ้านละสองเซตนะเพราะมันถูกมาก
ก็คือจะได้แค่สองร้อยห้าสิบบ้านเท่านั้น
อ่า นี่ขายไปเยอะมากเลยนะแต่ว่า
แป๊บนึงนะคะลูกค้ากำลังแก้ตะกร้า
ยอดมันไปไหนแล้วมันถูกอะ จริงๆขายไปหลายร้อยบ้านมากรวมกันอะ
<laughs> ราคาถูกมาก
ถูกมากของอะ อันนี้หอมมากเลยอะ
ถูกแบบถูก
วิ หนูพี่ที่หนูก็ต้องกินยาได้ยังหนูปวด
กินเลย
วันนี้หนูปวด ไม่หาย วันนี้เป็นหนัก
ตัวอ่ะลองอันใหม่ครับอร่อย
ดีไหม
ไม่เอายาไปทิ้งไว้ไหนก่อนประเด็นอะ
มายังเล่นให้หน่อยได้ไหมครับ
กินเป็นองุ่นลอง
วิปวดหัวอะ
นี่คือโทรไปแล้วเขา
ยาอยู่ไหนก็ไม่รู้ด้วย
กำลังแก้อยู่
ว้าว
ประเด็นอะ
ทุกคน
เนาะ
ยา
เดี๋ยวนะขณะที่รอตัวตะกร้านี้ ดูตะกร้าที่ปักหมุดก่อน
อ่า
ราคาเวอร์มากคือน้ำยาบ้วนปากไซส์นี้นะไซส์นี้เลย สองขวด บวกอันนี้หนึ่งซองใหญ่ยี่สิบเม็ด หกสิบสามบาทอ่ะกดเถอะเนี่ยมันกดไปแล้วสองร้อยห้าสิบกว่าเซตอ่ะ
อาบแดดร้อนได้ไหม
คงถูกกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะจริงๆครับอันนี้ตกชิ้นละยี่สิบเอ็ดบาทเราไม่มีทางไปซื้ออย่างเงี้ยยี่สิบเอ็ดบาทได้นะมั่นใจมากครับ
อืม ประมาณหกสิบเก้าครับผม
หกสิบเก้ามั้งถ้าเป็นแบบเนี้ยแล้วเนี่ยสามอันน่ะ
อืม
หกสิบสามบาทอ่ะกดเถอะ มีทั้งหมดอ่ะห้าสูตรที่เหลือเนาะสูตรสุดท้ายขายหมดไปแล้ว สูตรแรกนะครับถ้าเข้าไปดูในตะกร้าเนาะมันจะเป็นขวดสีขาว อันนี้เป็น white protection อันนี้ช่วยเรื่องฟันขาวด้วยแล้วก็เรื่อง
White protection
ใช่ช่วยเรื่องสุขภาพในช่องปากโดยรวมที่ดี สูตรที่สองนี่คือสูตรดั้งเดิมของเขาเลย ชื่อ Cool Mint Cool Mint ก็คือเป็นรสมิ้นท์ cool ตัวนี้เป็นตัวแรกของเขากับ มันมีมันมีตัว original สีเหลืองขายหมดไปแล้ว อันเนี้ยเป็นตัวแรกอันเนี้ยเป็นตัวที่สอง Cool Mint ก็คือรสมิ้นท์แบบเย็นๆน่ะถ้าใครชอบตัวที่สามเป็นฉลากสีขาวเขียนว่า Tartar Control ตัวเนี้ยช่วยลดคราบหินปูน
ค่ะ
ตัวที่สี่ไม่มีของเป็นสูตรโฟอะไรโฟ
หืม
กลัวอะไร
อะไรช่วยเรื่อง
ดูรั้วใหญ่นะ
มันถูก
โอเคและสูตรที่สี่ที่มีในตะกร้าคือสูตรฟ้าทลายโจรฟ้าทลายโจรช่วยเรื่อง
แบคทีเรียในช่องปาก
ใช่เรื่องแบบเวลาเราเป็นหวัดเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบทอนซิล
นี่หนูตอบถูกเหรอ
เอาก็ฟ้าทลายโจรเวลาคือจริงๆอ่ะเวลาเรารู้สึกว่าจะป่วยเป็นไข้หรือเป็นหวัดกินฟ้าทลายโจรเป็นสมุนไพรไทยตัวหนึ่ง
หนูตอบถูกทุกอย่างปะ หนูกินเลยได้ไหม
ฮะ
แต่นี่ไว้บ้วนปากเนาะ
ได้ไอตัวตัวแผงกันใช่ไหมกำลังดีไซน์กันอยู่ครับ
เห็นไหมพี่บอกว่าหกห้าสิบหกสิบกว่าบาท
เดี๋ยวมันจะมีในล็อตหลัง
ข้างหลังมองตาแป๋วมากใครอะ
เขาขายเจ็ดสิบกว่าบาทนี่นะ
ๆใช่เหรอ
อันนี้
ขวดเดียวเหรอ
ขวดเดียวเจ็ดสิบกว่าบาทเลยค่ะ
ใครข้างหลังมองตาแป๋วมาก
ทุกคน
อันเนี้ย
ร้านสะดวกซื้อตัวนี้ ตัวนี้นะขวดเดียวเจ็ดสิบกว่าบาท
มีใคร
เจ็ดสิบกว่าบาท
และอันนี้
ใครผ่านไปเมื่อกี้
หกสิบสามบาทจริงๆ ใครกดจ่ายตังค์เถอะพูดจริงๆ
หมาเหรอ
มันถูกมาก อ่ากดกันไปเยอะแล้ว
ปวดหัวอ่ะ
ทุกคนเราขายไปร้อยหกสิบเซตแล้วนะ
เลิศ เลิศ
ใช่แต่หลายร้อยบ้านแล้วครับตอนนั้น
ใช่
ว่า
เขาน่ารัก
รักเมืองไทย
ชูชาไทย
ชู ชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองเป็นเมืองของไทย คนปกติก็พกกันแบบนี้ทั้งบ้านไหม
มือเย็นมากเจ๊
อันนี้น่ารักมากเลย
พี่พีเอ็กอันนี้อันใหม่ แบบรถหัวป่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปติดหลังรถ
ได้ทั้งสองขวด
อันนี้เจอปุ๊บซื้อเลย ก็สะพายพาเขามีความเป็นไทย
หกสิบสามบาทแม่ ได้สองขวดไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่สองขวดกับยาดมไอยาอมอัน
สองขวด
นี่
ใหญ่
คุ้มไม่ไหวเนี่ย
แต่ว่าของที่เด็ดกว่าของหนูก็คืออันนี้ค่ะ
แป๊บนึงนะ
เขาขายขวดเดียวแพงกว่าสองขวดอีก
แม่โทรมา ฮัลโหลฮะ
ไป ซื้อของกัน
<laughs> คุณแม่
ไม่พอเราไปงานโอท็อปเราก็จะได้อะไรแบบนี้มา
อืม บ้านๆ
เฮ้ยทำไมหนูปวดหัวอะพี่จุ๋ม
เครียดอะไรเปล่า หวยไม่ถูก
หนูปวดหัวมาก
โอเค โอเคฮะ
รสใหม่ก็อร่อยนะ
ปวดมาก
ยาอม ตัวมันปิดยัง น้องมาแล้ว
มายังมายังอย่าอมเราพี่ปู
ไม่ได้ ขอลิงก์อีกรอบ
ทุกคนยังเป็นกำลังใจให้คนที่อยู่ตามแนวชายแดนนะ จริงๆครับ รวมถึงทหารด้วยนะตอนนี้ อุ้ยดีจังเอาอีกหน่อย ทุกคนตะกร้านี้ถูกมากกดได้เลยนะครับ
จริงตะกร้านี่ถูกมาก ปกติขวดเดียวเจ็ดเจ็ดสิบสองบาท
<laughs> เป็นมิตร
ดอยาเก้า
Made in France
เก้าสิบบาทเอ้ยเก้าบาทเขาบอก
ผมก็รอเหมือนกันพี่ปู
Hermès ก็ด้วย Hermès ก็ วิพอดีกับหนูเลย
<laughs>
Hermès พอดีกับหนูเลย เหมือนขัดขี้ไคลให้ลูก
นี่มาแล้ว มาแล้วค่ะ
มาแล้วและเราพร้อมปักขึ้นมาหรือยัง
มาพี่เก่ง เราสองคนไหม
ปักปักได้
เราสอง
เราปักขึ้นมาแล้วแต่ยังไม่เห็นเลยไหนเก้าบาท เก้าบาทมาแล้วจริงๆมีจำนวนจำกัดเขาจำกัดมาจริงๆเห็นแล้ว
กดด่วนเลยเร็ว
ใครจะกดกดได้เลยเก้าบาททุกคนจะได้ไปสามซองแบบนี้ซึ่งราคาปลีกอยู่ที่ซองละสิบหกบาทแต่นี่คือตกซองละสามบาท
อร่อยมาก
กดไปเถอะยังไม่เคยลองคือถ้าราคาแบบนี้ลองกดไปกิน
ๆจริง
แก้เจ็บคอทำให้ชุ่มคอใครพูดกับเพื่อนร่วมงานข้างๆเยอะแล้วรู้สึกเหนื่อย
คือพี่พีกำลังจะบอกว่ากดกดไปเถอะไม่ต้องไปคิดเยอะหรอกกดกดไปเถอะ
จริงๆเก้าบาทแล้วมันส่งมันส่งฟรีป่ะกี่ชุดส่งฟรี
เดี๋ยวขอลองลองกดก่อนเขาให้ส่งชุด เดี๋ยวกดเลย นี่นะคะ
เดี๋ยวดูก่อนว่ากดกี่ชุดถึงจะส่งฟรี ไม่ได้พี่ปู
สั่งได้ สั่งได้แค่สองเซต
ส่งสองเซตเท่านั้นแต่ว่าสองเซตมีค่าส่ง
มีค่าจัดส่ง ซื้ออย่างอื่นรวมไปด้วยค่ะคุณแม่
อ่า
ซื้อเซตอื่นรวมไปด้วยค่ะ
เอาค่าส่งออกได้ไหม เราสามารถเอาค่าส่งออกได้ไหม
อืมได้
ทุกคนซื้อรวมกับอย่างอื่นนะซื้อรวมกับอย่างอื่น
เดี๋ยว แป๊บนึงนะคะใช่ต้องต้องซื้อรวมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปุ๊กไปไปถามก่อน
ซื้ออย่างอื่นค่ะมันจะได้ส่งฟรี
เดี๋ยวกำลังจะไปกำลังจะไปจัดการว่ามันเอาออกได้ไหมครับ
ขอขอ ได้ได้ได้ อยากให้ทุกคนได้แบบลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเอาค่าส่งออกได้ดีแต่ถ้าใคร ถ้าใครอ่ะซื้ออย่างอื่นอยู่แล้วกดไปรวมกับอย่างอื่น
อ๋อเขาบอกพี่พีเขาบอกว่านี่ค่ะให้ซื้อปลอม
อ๋อเขาบอกว่าให้กดพร้อมน้ำยาบ้วนปาก
จะเป็นส่งฟรีเลย
ส่งฟรีเลย
แล้วตัวเองส่งฟรีได้ไหม
ก็คือได้เก้าบาทสามอัน
เดี๋ยวถามให้
เขาซื้อน้ำยาบ้วนปากกันไปเป็นร้อยบ้านก่อนหน้านี้แล้วครับ
ไปแล้วเออ
เพราะบางคนเขาซื้อไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ถึง มันลูกละนะ
ทุกคนถ้าใครจะซื้ออย่างอื่นอยู่แล้วอย่างเช่นสาหลงสาหร่ายกดรวมไปเลยนะอันนี้คุ้ม กดรวมไปเลยนะครับ น่ารักมากเลยอะไรเนี่ย มา กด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 นะครับ ขยันมาก ก็ ก็ชอบนะสนุกดีครับ แบบอารมณ์แบบวันหยุดอะไรเงี้ย
พี่พี
มาไปทำงานเสริม
เก่ง
งั้นคิดมาแล้วงั้นงั้นเอาอันนี้ดีกว่า
ไปนี่ก่อนนะ ห้องอื่นก่อน
อันนี้ อันนี้ก็คือตกซองละสี่บาท
ใส่อะไรไม่รู้เต็มหมด
ฮะ
ถ้าซื้อตะกร้าเนี้ยค่ะ ได้สามรส ก็คือสี คือเราต้องกดสี
ไม่ได้ละผมกลับไปขายน้ำยาบ้วนปากดีกว่าเขาอยากลองกิน
ยากยาก
ทุกคนกดรวมกับอย่างอื่นเราจะปักตะกร้าทิ้งไว้ให้ก่อนอย่างนี้ดีกว่าเราปักตะกร้าทิ้งไว้ให้ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าใครเจออะไรน่าสนใจเนาะเรามากดอันนี้รวมไปด้วยมันจะได้เก้าบาทจริงๆ
อืม
อย่าจ่ายค่าส่งอย่าจ่ายค่าส่งไม่คุ้มเลย
รวมรวม จริง
จริงๆไม่คุ้มเดี๋ยวเราไปอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวเราไปอย่างอื่นแล้ว
โอเค
เราไปอะไรต่อดี
มี มีที่ทุกคนเรียกร้องอ่ะ
อะไรอ่ะ
เสือกับ
สาหร่ายก่อนไหม
อะไรก็ได้
มาสาหร่ายครับเดี๋ยวให้บุ๋มมาขายสาหร่ายบุ๋มมาขายสาหร่ายเร็วค่ะ
ได้
สาหร่ายเมื่อกี้หนูเพิ่งทิ้งซองเลย แต่ว่าไม่ได้
อร่อยอร่อย
ใช่พี่บุ๋ม
อร่อยอร่อย ไม่
มา
เป็นของโปรดของคุณแกะใครมาบ้านต้องหยิบสาหร่าย
เรา แต่อันนี้คือแต่อันนี้คือเราไม่ได้มานานแล้วนะ
ใช่แล้วก็มีของใหม่ด้วยเมื่อกี้เห็นแล้ว
ใช่ เพราะว่าตอนแรกรอบที่แล้วคือเขากำลังดำเนินการขออย.อยู่แต่รอบเนี้ยอย.จบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยจัดการให้มาขายได้
อ่าได้ของใหม่มา
มีกล้วยค่ะ
ฮะ
ตัวลองยัง
กินแล้วค่ะอร่อย
อร่อย
เอาของใหม่ก่อนเลยไหมล่ะเผื่อใครอยากจะโดนของใหม่
อ่าเปิดตัวมา
มา
อันนี้มีอย.
เปิดหม้อ
เรียบร้อย
วาย
ไม่มี
อุ้ยน่ากินมาก
กล้วย
เดี๋ยวพี่ปูขอให้
อันนี้มันเคยตั้งอยู่ในบ้านแก้มบุ๋มแล้วไม่รู้ว่าคือของยี่ห้อใครแล้วกินแล้วอร่อยมากมันคืออะไรรู้ไหมมันคือกล้วยอบรสคลองแคลงอร่อยมาก
ขอเลข
ใช่อันนี้อร่อยจริง
แล้ววันนี้เขาทำราคามาให้ดีมากคือเป็นของแสงตะวันนะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขา ปกติ มีแค่เก้าสิบแปดกระปุก และ ปกติกระปุกละร้อยกว่าบาทวันนี้เหลือห้าสิบเก้าบาท
วาย
อร่อยมาก
อันนี้โลด
แล้วแล้วหน้าตาคืออย่างนี้เลยเขาเรียกว่ากล้วยคลองแคลงนะครับ มีมีอย.ทุกอย่างครบ
ใช่เพราะว่าตอนแรกเขาเขาไปขออย.
มีอย. ทุกอย่างครบนะครับ คือ
เราต้องมี
มา
ตอนที่เขามาให้เราชิมเขากำลังยื่นขออย.แต่นี่อย.มาแล้ว
อุปกรณ์อุปกรณ์เปิด เออ
ตัวตัวนี้เพิ่งได้
นี่
ค่ะ
อย.ค่ะเดี๋ยวพี่ปูเราขอเลขให้ โชว์ให้ดู
ต้องลองจริงๆมันมีความเป็นกลิ่นคลองแคลงอยู่กับกล้วย
เหลือแป้งหมดเลยเหรอเจ๊
อ้าวรสเดียวกันเหรอ
หมดกันหมดเลย
มันก็หมดเลยแกะมา
เขาเพิ่งได้แค่เขาเพิ่ง
ฉันยก
ไม่แต่เนี้ย
ได้แค่ตัวเดียว
เบรกแตกอยู่แล้วค่ะคนละกระปุกก็
ยอดม
ก็จึ้ง
หอมมากขอบคุณครับ
งั้นมานี่เลยแกะดีกว่า
อร่อยจริงอิงออน
มันมันมีความแบบมันมีความเป็นคลองแคลงอ่ะใครใครเคยกินในคลองแคลงที่เป็นก้นหอยเนาะ
มันจะหอมพวก
มันจะมีกลิ่นอ่า
ถ้าใครไม่อยากกินแป้งแต่อยากกินของแข็งเอาอันนี้ไปกินเพราะมันเป็นกล้วย
พริก ใช่ มันมีพวกพริกไทยกระเทียมสามเกลือคุณแม่ อร่อย
คุณหมู เฮ้ยสวย
หืมมันได้กลิ่นของแข็งเลยนะ
ห้าสิบเก้าบาท มีแค่ร้อยกระปุกเท่านั้น
ใช่ตอนนี้ไปเยอะแล้วด้วยนะ
หืมกรอบมาก
ใช่
อร่อยมากพี่ปู
ใครจะกดกดได้เลยตอนนี้ไปแล้ว
อืม
กินเหมือนขี้หมา
ทุกคนใครจะกดอ่ะอย่าลืมกดสาหร่ายไปด้วยนะ ไปพี่กินเอานิ้วก้อยออกมาด้วย พร้อมไหมครับผม อย่างนี้เหรอครับ รสชาติอ่ะมันมีความเป็นคลองแคลงแต่ว่ามันไม่ใช่คลองแคลงมันเป็นกล้วย
อร่อย
แล้วมันเลยทำให้แบบ
หนูเป็นคนชอบกินของแข็ง
คือ มันมันดีกว่าสุขภาพมากกว่าแต่ว่ารสชาติคลองแคลงมันชัดมากนะ
นี่อันนี้ด้วย
Chicken wing
นี่
ใครชอบคลองแคลงอยู่แล้วนะครับ
Chicken banana
Chicken
Chicken ท่าเร็ว
banana
Chicken banana Chicken banana
อ๋อ
Chicken banana
ทำไมบานาน่าต้องเป็นบ้าน
Chicken ก็เป็นกล้วยไง กล้วย กล้วยไง
มาตัวร้อง ร้องไงนะ
กล้วยจะเป็นยังไง
Chicken
ตัว คุณนี้
ไอ้ไอ้บุญทำอะไรนะทำท่าอะไรกับตัวนะ
กล้วยเป็นยังไง
ไม่รู้
บุญทำท่าอะไรเมื่อกี้
นี่
ผมไม่ดีเลย
Chicken
Banana
Chicken ไง chicken เป็นยังไง
banana Chicken
อ๋อไก่อันนี้เข้าใจได้แต่อันเนี้ยหนูคิดว่าเป็นบ้าน
กล้วย กล้วย
อ่า Chicken อย่างนี้ค่ะ
โอเค มา
เหมือนไก่
พร้อม อ้าวเพลงอ่ะ
Chicken banana chicken เหมือน เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนไก่งวงอะ พี่ผมทำใหม่สิลองทำให้ดูสิไก่ที่มี
โอ้ย
ไก่ที่ถูกต้องเป็นยังไง
ไม่รู้เลยค่ะ
ใครถูกต้องเหรอ
อืมอืม พี่พีลองค่ะ
อ๋อ
ปากด้วย
ปากด้วยเหรอ
นั่นอะไรเนี่ย นั่นอะไรนะ
ไก่ผูกโบ
โอ้
อันนี้อร่อยอ่ะ
ไก่แห่งความเป็นไทย
รส สาหร่ายปรุงรสรส chicken wing อร่อย
เป็นไก่รักชาติ
sour cream แน่เลย
นั่งเดิมชิคชิคไอ้นี่อร่อย
Chicken wing อร่อย
chicken wing อร่อย
อันนี้อะไร
เอาครีม
ชิมชิม
ขอลองด้วย
แค่ได้กล่องก็คุ้มละ
จริง
ไม่ได้มานานแล้วนะสาหร่ายเขาหมดครับ
อืม
ใครจะกดกดได้เลยแสงตะวัน
อืม
chicken wing อร่อย
อืม
เพราะแล้วสาหร่ายเขาเป็นสาหร่ายนี่ด้วยนี่
อร่อย
ไม่เหม็น
เกาหลี
สาหร่ายเกาหลีใช่หนูจำ
นำเข้า
Korea
ได้อยู่
ไม่เคยเหม็นหืนเลยตั้งแต่กินมาอร่อยมาก
ใช่ คุณแม่พี่บุ๋มสั่งทีละสิบแพ็คอะ
จริง
แล้วใครมาบ้านนี้
ไปหยิบหลังบ้านมาให้เขาดู อันนั้นคือสั่งจริง
ไม่แล้วใครมาบ้านเนี้ยก็คือ
ลูกค้าไม่ได้ส่ง
อย่างแรกที่ต้องกินก็คือ
สาหร่าย
สาหร่าย
พี่นนท์ยอมขับออกมาจากบ้านเพื่อกินสาหร่าย
พี่นนท์ลองกดไหมคะ
เพิ่งมากินที่บ้านนี้
ใช่ ไม่ถ้าเรียกพี่นนท์มาพี่นนท์ก็มานะ
อืมอันนี้อร่อยอ่ะ
ชาครีมรอบนี้อร่อยอ่ะ
อืมหรอ
รอบนี้ชาครีมเข้มข้นมาก
ขอชิมหน่อย เขารู้ว่าบ้านเราชอบ sour cream ไง
รอบนี้ชาครีมเข้มข้นมาก
อืม
อันนี้ของหนูเอง
อืม
อร่อยมากเลย
ลูกค้าค่ะ อันนี้หนูซื้อเองค่ะ
ว้า
ชาครีมเหรอ
ครีมดีอ่ะ
ใช่ชาครีมอร่อย
อันนี้แก้มผมซื้อ
ดู หนูซื้อเอง แล้ว